สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่พอดแคสต์เรื่องเล่าทุกมุมโลก ช่องที่รวบรวมเรื่องเล่าและตำนานลี้ลับจากทั่วทุกมุมโลก ผมจะพาทุกคนไปสำรวจความจริง และตำนานที่น่าตื่นตาตื่นใจ วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องยักษ์ที่เล่าขานและบันทึกไว้ในประวัติศาสตร์ ตลอดจนในตำนานของหลายวัฒนธรรม ไม่ว่าจะเป็นในคัมภีร์ไบเบิล รามเกียรติ์ หรือแม้กระทั่งในตำนานจีน ยักษ์ถูกอธิบายว่าเป็นสิ่งมีชีวิตที่มีลักษณะคล้ายมนุษย์ แต่มีขนาดตัวที่ใหญ่โตผิดปกติ ทั้งในด้านรูปลักษณ์และพฤติกรรมที่รักสันโดษและชอบความรุนแรง สำหรับวันนี้เรามีสองแนวทางหลักที่น่าสนใจเกี่ยวกับยักษ์ นั่นคือยักษ์ตาเดียวกับยักษ์โท ที่เคยถูกพูดถึงในข่าวและก็ในงานวิจัยที่ผ่านมา ยักษ์ตาเดียวเป็นกรณีที่เกิดจากความผิดปกติ ทางพันธุกรรมในระหว่างตั้งครรภ์ ซึ่งทำให้บุคคลนั้นเกิดมามีตาเพียงข้างเดียว แม้ว่าจะเป็นเรื่องที่ฟังดูแปลก แต่ก็มีคำอธิบายทางการแพทย์ที่ยืนยันว่าเป็นโรคที่เกิดจากความผิดพลาดของระบบพัฒนาการ ในขณะที่ยักษ์โทรนั้นเป็นอีกแนวคิดที่บอกว่าเป็นสายพันธุ์ที่มีตัวตนอยู่จริงในโลกใบนี้ โดยมีรายงานว่ามีคนเคยจับภาพหรือบันทึกวิดีโอของยักษ์ขนาดมหึมาที่มีรูปลักษณ์น่ากลัว ผิวหนังหย่อนคล้อย จมูกใหญ่โต และก็หน้าตาดุร้าย ปรากฏในข่าวจากยุโรปโดยเฉพาะภาพจากในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสอง ที่ถูกถ่ายติดจากเครื่องบินบริเวณเขานอร์เวย์ แม้จะมีข้อโต้แย้งเพราะเป็นหลักฐานเพียงชิ้นเดียว แต่ก็ยังคงสร้างความสงสัยและความตื่นเต้นให้กับผู้ที่สนใจ นอกจากสองตำนานหลักนี้แล้ว เรายังมีหลักฐานจากโลกโบราณที่น่าจับตามอง ไม่ว่าจะเป็นรอยเท้าขนาดยักษ์ที่ถูกค้นพบในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบสอง และยังได้ค้นพบฟอสซิล ซึ่งได้รับการตรวจสอบและพิสูจน์ว่ามีอายุกว่า ห้าสิบ ล้านปี หลักฐานฟอสซิลเหล่านี้เป็นข้อพิสูจน์ที่แสดงให้เห็นว่ามีสิ่งมีชีวิตที่มีขนาดมหึมาที่เคยอยู่บนโลกจริงๆ อีกหนึ่งเรื่องที่ทำให้คนทั้งโลกต้องตะลึงคือเรื่องของซากยักษ์สองหัวจากเอกสารประวัติศาสตร์ในช่วงปี หนึ่งพันหกร้อยเจ็ดสิบสาม ที่เล่าขานว่ามียักษ์สูงประมาณ สามถึงสี่ เมตร มีสองหัวในร่างเดียวกัน เรื่องเล่านี้มาจากป่าลึกลับในประเทศอาร์เจนตินา เมื่อชาวสเปนแล่นเรือผ่านไปบริเวณนั้น ยักษ์ตัวนี้ได้มีการต่อสู้กับลูกเรือจนส่งผลให้เสียชีวิตไปถึง สี่ คน ก่อนที่จะถูกหอกแทงเข้าที่หน้าอกและถูกจับขึ้นเรือ ภายหลังนักวิจัยและนักวิทยาศาสตร์ได้ตรวจสอบซากยักษ์นี้แล้ว ยืนยันว่าไม่มีการดัดแปลงหรือเย็บต่อหัวให้ดูสองหัวขึ้นมา แต่มันคือสิ่งที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติจากความผิดปกติในช่วงตั้งครรภ์ ในมุมมองส่วนตัวของผม ผมคิดว่ามีความเป็นไปได้ที่ยักษ์เหล่านี้อาจมีอยู่จริงในอดีต แม้ว่าเราจะไม่ค่อยได้พบเห็นพวกเขาในยุคปัจจุบัน เพราะถ้าสิ่งมีชีวิตที่มีขนาดมหึมามีอยู่จริง ก็เป็นไปได้ว่าพวกเขาจะเลือกหลบซ่อนตัวเองจากสายตาของมนุษย์เรา ด้วยความที่เรานั้นเป็นสิ่งมีชีวิตที่คุ้นเคยกับขนาดและก็รูปลักษณ์ของตนเอง หากมีสิ่งมีชีวิตที่ต่างออกไปมากๆ ก็อาจจะมีพฤติกรรมที่หลีกเลี่ยงการพบปะกับเราเพื่อป้องกันตนเอง ทั้งนี้ผมอยากให้ทุกคนเปิดใจและแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันว่ายักษ์ที่เล่าขานเหล่านี้มีตัวตนอยู่จริง หรือเป็นเพียงนิทานหรือความเชื่อที่ถูกแต่งเติมขึ้นเพื่อความบันเทิง และถ้ามีอยู่จริง พวกเขาน่าจะมีพฤติกรรมเป็นอย่างไร อาจจะเป็นศัตรูกับมนุษย์ หรือเป็นสิ่งที่เราไม่ควรไปยุ่งเกี่ยวด้วย เรื่องเล่าเหล่านี้เป็นเพียงหนึ่งในความลับของธรรมชาติ ที่ยังรอให้เราได้ค้นคว้าวิจัย และเปิดเผยความจริงในอนาคต สำหรับผู้ฟังที่สนใจอยากรู้ข้อมูลเพิ่มเติม สามารถติดตามข้อมูลและเอกสารต่างๆ ได้จากแหล่งข่าวที่น่าเชื่อถือ ซึ่งเรื่องเล่าเกี่ยวกับยักษ์เหล่านี้ไม่เพียงแต่สร้างความตื่นตาตื่นใจให้กับจินตนาการของเราเท่านั้น แต่ยังเป็นแรงบันดาลใจให้เกิดการค้นคว้าวิจัยในด้านโบราณคดีและประวัติศาสตร์ด้วย ถ้าหากมีข้อผิดพลาดหรือข้อมูลที่ท่านผู้ฟังอยากชี้แจง สามารถส่งความคิดเห็นมาที่ช่องเรื่องเล่าทุกมุมโลก ได้ทุกเมื่อเราพร้อมที่จะรับฟังและปรับปรุงเนื้อหาให้ดียิ่งขึ้น ขอบคุณทุกคนที่รับฟังในวันนี้ หากชอบเนื้อหา อย่าลืมติดตามพอดแคสต์เรื่องเล่าทุกมุมโลก เพื่อไม่พลาดเรื่องราวและตำนานใหม่ๆที่น่าสนใจในแต่ละตอน แล้วพบกันใหม่ในตอนต่อไป สวัสดีครับ